แสงศรัทธาใต้แสงจันทร์ คืนพระจันทร์เต็มดวงในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เสียงลมหายใจของผู้คนเบากว่าลม และแสงเทียนที่ถือไว้ในมือของเด็กเล็ก ก็ยังสว่างกว่าแสงไฟใดในเมือง พระภิกษุรูปน้อยเดินนำหน้าอย่างเงียบสงบ แสงเทียนสะท้อนใบหน้าที่อ่อนเยาว์แต่แน่วแน่ เด็กหญิงเดินตามด้วยมือประคองดอกบัวอย่างระวัง ด้านหลังคือพ่อแม่พี่น้องและชาวบ้านที่ร่วมจิตเดียวกัน เดินเวียนรอบอุโบสถใต้แสงจันทร์ที่โอบล้อมทั้งวัดด้วยความนิ่งงาม ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีแสงจากจอ มีเพียงเสียงก้าวเดินกับเปลวไฟที่ไหวตามสายลมเบา ศรัทธาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่เราจุดให้ติดแล้วส่งต่อจากมือหนึ่งสู่มือหนึ่ง เหมือนที่คืนนี้ แสงเล็กๆจากเทียนในมือของเด็กคนหนึ่ง ก็รวมกันเป็นแสงใหญ่ที่ปลุกหัวใจทั้งหมู่บ้านให้อบอุ่น เพราะบางครั้ง แสงที่อบอุ่นที่สุดไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่มาจากศรัทธาที่เบ่งบานใต้แสงจันทร์